มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา เอ่ยมาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระธรรม ขอบูชา คุณพระธรรม ผู้ใดนำคำสอนมา เอ่ยผู้ใดนำคำสอนมา มาลา